เอาละฮะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมวลชนชาวไทยทุกคนครับกับผม Putti Tong และตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม Power อ๋ออะอะ ใครตีวะ แม่งอย่าเพิ่งกวนดิพวกกิกี้ ไปเถอะแก อุ๊บ ตีแม่ง คนเขาจะทำคลิป มาขัดขวาง มามาโอ้มาต่อนะครับก็คือ ตอนนี้นะครับผมจะพูดถึง การสำรวจโลกนะนั่นก็คือตอนของ เคโรซีเนียนั่นก็คือไอตัวนี้นั่นเอง เนี่ยไอดอกไม้ที่เหมือนมีน้ำมันอยู่ข้างในนะ ซึ่งมันจะเป็นยังไงข้อมูลของมันคืออะไรวิธีหาเก็บทำยังไงเก็บแล้วได้อะไรคลิปนี้เป็นคำตอบครับ นั่นคือตอนแรกเลยนะการสังเกตหามันเนี่ย มันก็จะโชว์ใน minimap เล็กเลยเวลาเราเดินไปไหนเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นเนี่ย จุดขาวๆเหมือนกับของอย่างอื่นทั่วไปเลยนะครับเนี่ยหน้าตาอย่างนี้ แล้วก็มาดูข้อมูลของมันกันนะครับกดคลิกเข้ามาที่ซ้ายมือของเรา เนี่ยในสำรวจโลกเนี่ยมันจะมีหัวข้อต่างๆให้เลือกนะผมก็มาเลือกดูที่ ในตอนนี้ก็มาเลือกดูที่เคโรซีเนียนะ นะพอมาดูปุ๊บก็จะเห็นรูปของมันละแล้วก็เขียนข้อมูลไว้ว่ารายละเอียดเนี่ยเขียนไว้ว่าสมุนไพรทั่วไปเติบโตในสายน้ำมัน น้ำมันดิบใต้ดินว่ากันว่ามีของดีซ่อนอยู่นะอของดีที่ว่ามันเป็นอะไรกันนะ ว่าแต่การ เอ่อจะหาเอาของดีออกมาเนี่ยทำยังไงก็ ตีครับ ตีแม่ง เห็นไหมทุกคนจะสังเกตเห็นว่าธาตุไฟฟ้าตีไม่ได้ ธาตุน้ำแข็งอ่ะก็ตีไม่ได้นะครับ ต้องใช้อาวุธไฟเท่านั้นนะครับสำหรับจะเปิดหรือว่าปลดล็อกเอาของข้างในที่มันอยู่ในไอตัวนี้นะไอดอกไม้น้ำมันพืชเนี่ยนั่นก็คือต้องใช้อาวุธที่เป็นไฟเท่านั้น ก็มาดูในกระเป๋านะครับอาวุธที่เป็นไฟเนี่ยเข้ามาในหัวข้ออาวุธแล้วก็มาดูโกดังของเราเนี่ยอาวุธอะไรก็ตามที่เป็นธาตุไฟนะอย่างเคียวของผมธนูของผม โล่ไฟอะไรก็ตามที่เป็นธาตุไฟเนี่ยจะใช้เปิดเจ้านี่ได้นะครับอย่างผมใช้เคียวนะผมก็ตีธรรมดาไปทีเดียวเลย นี่แล้วมันก็ติดไฟโดนไฟเผาไปแล้วทีนี้เราก็จะเห็นของข้างในนั่นก็คือ นิวเคลียร์สีดำนั่นเองทุกคน เพียงเท่านี้นะเราก็ได้ของมาแล้วก็กด F เก็บไป นี่ได้แต้มสำรวจความคืบหน้าไปเป็นพันละ แล้วก็ไอ้แต้มไอ้นิวเคลียร์สีดำเนี่ย ที่เราได้มาเนี่ยเอามาทำอะไรก็เหมือนเคยครับผมคำสั่งพิเศษด้านขวาล่างของจอกล่องสมบัตินิวเคลียร์ดำแล้วก็มาลุ้นของครับสั่งทีละสิบ เปิดไปเลยสุ่มกาชาเนี่ยแหละฟาร์มทั้งวี่ทั้งวันถ้าเราไม่ใช่สายเติมเราก็ต้องมานั่งหาเก็บของอย่างเงี้ยแหละครับ เพื่อที่ลุ้นของดีนะ แต่ยากหน่อย โอกาสมันน้อย ดูดิ เอ้ย อย่างน้อยก็ยังดีวะ ได้ เอส อาร์ มาอันนึงนะ อ่า ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในการตามหาไอ้ ไอ้เจ้านี่นะครับ เคโรซีเนียนะครับ วิธีตามหาแล้วก็วิธีการเปิดเพื่อเอาของข้างในของมัน ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปสั้นๆนี้ไปแล้วนะครับ กับผม Putti Tong ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย